สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง หน้าที่ของคำกริยาค่ะ ซึ่งเป็นคลิปที่ต่อจากคำกริยาตอนที่หนึ่งและคำกริยาตอนที่สอง สองคลิปที่ผ่านมานะคะ เด็กๆได้เรียนรู้แล้วว่าคำกริยาแบ่งออกเป็นกี่ชนิด มีชนิดอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะ เราจะได้รู้ว่าหน้าที่ของคำกริยาทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ เด็กๆ เด็กๆพร้อมเรียนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะเรามาดูหน้าที่ของคำกริยาหน้าที่ที่หนึ่งกันนะคะ หนึ่ง ทำหน้าที่เป็นตัวแสดงของประโยค คือคำกริยานั้นทำหน้าที่เป็นกริยาสำคัญของประโยค เช่น ไก่จิกข้าวที่ตากบนลาน คำว่าจิกนะคะ เป็นกริยาสำคัญของประโยค ถ้าไม่มีคำว่าจิก เด็กๆก็จะไม่รู้ว่าไก่กำลังทำกริยาอะไร และประโยคนั้นก็จะไม่สมบูรณ์นะคะ เด็กๆ ต่อมาค่ะ นกอินทรีบินร่อนบนท้องฟ้า คำว่าบินร่อนนะคะ เป็นกริยาสำคัญของประโยค ถ้าไม่มีคำว่าบินร่อน เด็กๆก็จะไม่รู้ว่านกอินทรีกำลังทำกริยาอะไรอยู่ แล้วประโยคนั้นก็จะไม่สมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่หลักของคำกริยา คือทำหน้าที่แสดงกริยาของประโยคว่าประธานกำลังทำกริยาอะไรอยู่นะคะ เด็กๆ ถ้าไม่มีคำกริยา ประโยคนั้นก็จะไม่ใช่ประโยคนะคะ เพราะว่าประโยคประกอบด้วยประธาน กริยา และกรรมนะคะ เด็กๆ ต่อมาค่ะ เรามาดูหน้าที่ที่สอง สอง ทำหน้าที่ขยายคำนาม คือคำกริยานั้นทำหน้าที่ช่วยขยายคำนามให้เข้าใจเด่นชัดขึ้น เช่น วันเดินทางของเขาคือวันพรุ่งนี้ คำว่าเดินทางนะคะ เป็นกริยาที่ไปขยายคำนาม คือคำว่าวัน ต่อมาค่ะ คุณยายทำอาหารถวายพระทุกวัน คำว่าถวายนะคะ เป็นคำกริยาที่ไปขยายคำนาม คือคำว่าพระนะคะ เด็กๆ หน้าที่ที่สามนะคะ ทำหน้าที่ขยายกริยา คือคำกริยานั้นทำหน้าที่ช่วยขยายกริยาสำคัญให้มีความหมายชัดเจนยิ่งขึ้น เช่น เด็กคนนั้นนั่งดูนก คำว่าดูนะคะ เป็นกริยาที่ไปขยายคำกริยา คือคำว่านั่ง ต่อมาค่ะ พี่คงจะกลับบ้านเย็นนี้ คำว่าคงจะนะคะ เป็นคำกริยาที่ไปขยายคำกริยา คือคำว่ากลับนะคะ เด็กๆ ต่อมาค่ะ หน้าที่ที่สี่ ทำหน้าที่เหมือนคำนาม คือคำกริยานั้นทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค เช่น ออกกำลังกายทุกวัน ทำให้ร่างกายแข็งแรง คำว่าออกกำลังกายนะคะ เป็นคำกริยาที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค เหมือนคำนาม ต่อมาค่ะ สูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อชีวิต เป็นพิษต่อคนใกล้เคียง คำว่าสูบบุหรี่นะคะ เป็นคำกริยาที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค เหมือนคำนามนะคะ เด็กๆ เรามาสรุปหน้าที่ของคำกริยากันนะคะ หนึ่ง ทำหน้าที่เป็นตัวแสดงของประโยค สอง ทำหน้าที่ขยายคำนาม สาม ทำหน้าที่ขยายคำกริยา สี่ ทำหน้าที่เหมือนคำนาม หน้าที่ของคำกริยามีสี่ข้อนี้นะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำด้วยนะคะ ให้นักเรียนบอกหน้าที่ของคำกริยาจากคำที่ขีดเส้นใต้ต่อไปนี้ กอไก่ ทำหน้าที่เป็นตัวแสดงของประโยค ขอไข่ ทำหน้าที่ขยายคำนาม คอควาย ทำหน้าที่ขยายกริยา งองู ทำหน้าที่เหมือนคำนาม คุณครูจะมีแบบฝึกหัดให้ทั้งหมด หก ข้อนะคะ ให้เด็กๆช่วยกันอ่านประโยคและดูคำที่ขีดเส้นใต้ดีๆนะคะ ว่าทำหน้าที่เป็นอะไร เรามาเริ่มทำข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ หนึ่ง เด็กกำลังเล่นอย่างสนุกสนาน คำว่าเล่น เป็นคำกริยาที่ทำหน้าที่อะไรคะเด็กๆ ตอบข้อกอไก่ เป็นคำกริยาที่ทำหน้าที่เป็นตัวแสดงของประโยคนะคะ ต่อมาข้อที่สอง เธอต้องตั้งใจมากกว่านี้ คำว่าต้องนะคะ เป็นคำกริยาทำหน้าที่อะไรคะเด็กๆ ข้อที่ถูกต้องคือข้อ คอควายค่ะ ทำหน้าที่ขยายคำกริยา คำว่าต้องนะคะ ทำหน้าที่ขยายคำว่าตั้งใจนะคะ เด็กๆ ต่อมาค่ะ ข้อที่สาม กินมากทำให้อ้วน ทำหน้าที่อะไรคะ คำว่ากิน คำตอบก็คือ ข้ององูค่ะ ทำหน้าที่เหมือนคำนาม คำว่ากินนะคะ ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะ ต่อมาข้อที่สี่ ครูสอนวิชาภาษาไทย คำว่าสอนนะคะ เป็นคำกริยา ทำหน้าที่อะไรคะเด็กๆ คำตอบก็คือ ข้อกอไก่ค่ะ คำว่าสอนทำหน้าที่เป็นตัวแสดงของประโยคนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ห้า เด็กเร่ร่อนถูกตำรวจจับ คำว่าถูกเป็นคำกริยาที่ทำหน้าที่อะไรคะเด็กๆ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อขอไข่ค่ะ คำว่าถูกนะคะ เด็กๆ ทำหน้าที่ขยายคำนาม คำว่าถูกทำหน้าที่ขยายตำรวจนะคะ เด็กๆ ต่อมาข้อที่หกค่ะ พูดดีเป็นศรีแก่ตัว คำว่าพูดดีเป็นคำกริยาที่ทำหน้าที่อะไรคะเด็กๆ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ งองูค่ะ พูดดีนะคะ ทำหน้าที่เหมือนคำนาม คือทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค ทั้งหกข้อนี้เด็กๆตอบถูกทุกคนใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลย วันนี้คุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนทำด้วยนะคะ ให้นักเรียนบอกหน้าที่ของคำกริยาจากคำที่ขีดเส้นใต้ต่อไปนี้กอไก่ทำหน้าที่เป็นตัวแสดงของประโยค ขอไข่ทำหน้าที่ขยายคำนาม คอควายทำหน้าที่ขยายกริยา งองูทำหน้าที่เหมือนคำนาม จะมีแบบฝึกหัดให้ทั้งหมดหกข้อนะคะ หกประโยค ให้เด็กๆอ่านประโยคดีๆนะคะ แล้วดูคำที่ขีดเส้นใต้ว่าคำกริยานั้นทำหน้าที่อะไร ให้เด็กๆทำใส่ในสมุดนะคะ เสร็จแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปและส่งไลน์ส่วนตัวมาให้ครูนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านมาส่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ